สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับมาหาอาจารย์สิงห์พี่น้อง นะครับ จังเข้าไปรับชมไปเบิงไปชมนำกัน นะครับ เดี๋ยวมาเบิงนะครับผม พอดีเห็นแผงลอตเตอรี่นะครับ จะมาเบิงว่ามีเลขฝันบ่ท่านผู้ชมพี่น้อง นะครับ เลขจะเหลือบ่ลอตเตอรี่งวดนี้ โอ้ 05คุณพ่อเพิ่นก็บ่เหลือแล้ว นะครับ 953มีบ่พ่อ
53สิเป็นเก้าบ่ครับ
ครับ มีแต่ 653
253
253
953
ใช่ครับผม
แต่ว่ามีใบเดียว
มีใบเดียววะ
จ้ะ
ดึงไม่ผมนะครับ 953เอาเลขฝันนี่แหละพี่น้อง <laughs> ฝันว่าผู้เฒ่าบอกว่าเลขออกตัวเก่า ผู้เฒ่าบอกว่าตัวเก่าเด้อ 953ท่าน
โอ้นี่เลยครับ คู่หนึ่ง
มีบ่พ่อ
ครับ
เอานะเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวไอ้เพิ่นเบิ่งนำแน่ 953เอาได้อีกคู่หนึ่งพี่น้องนี่แหละครับ 953นะครับท่านผู้ชม 095 5905นะพี่น้อง อันนี้มีแต่
มี593ก็มีนะครับ
593เพิ่นว่าฝันว่านี่แหละครับ 953ไม่พอเพิ่นว่า 953 095ก็มีดีพี่น้องเลขตัวเก่านี่มักบ่ นะครับ เอาเดี๋ยวเข้าไปหาอาจารย์สิงห์นำกันนะครับท่านผู้ชม มาแล้วก็จะอุดหนุนพ่อเพิ่นอีกว่า 95มีตัวใดแน่มีแบบเป็นคู่
คู่คือมี595
595
095
เอา พ่อเอา095เนี่ยมาดูพ่อ095นะครับผม
195ก็มีด้วยค่ะ
095อ่ะที่จริงอยากได้59ดีเนาะ95ไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ที่แรกมาที่แรกฝัน915มีบ่15
915 มีแต่หนึ่ง
นะครับ
151
151นี่เป็น8ค่ะ
815นะครับเนาะ7มีบ่751 751ปู่ธุดงค์
นี่เป็นเลขดังแล้ว
เป็นเลขดังแล้วบ่
จ้าเลขดังค่ะ
เป็นเลขดังแล้วพ่อเพิ่นว่า
ที่คนถามเกือบทุกมื้อครับ
อ๋อครับผมเอานะครับ
751นี่บ่คะพ่อ
ครับ
อืม
ไม่รู้เลขไหม
เอาซ้ำนี่พี่น้อง
ครับ
นะครับเอาเลขฝัน
ครับ
953กับ 095นะครับผมเดี๋ยวจ่ายตังค์พ่อเพิ่นนะครับเนี่ยเอาท่านผู้ชมแม่ค้าเพิ่นว่าเลขพระธุดงค์
130
ใช่ค่ะ
โอ้เห็นบ่ครับ
99หรือ66
99บ่
69หรือ66
คล้ายๆ66
66
จ้ะ
เห็นบ่ชัดพี่น้อง
มันเป็นมืดๆ
มันเป็นเงานะครับผม เอานะครับผม
เอาค่ะมาเบิ่งเลยค่ะแม่
<laughs> เอาท่านผู้ชมเขามาหาอาจารย์โอ้ยมื้อนี้ลูกค้าหลายนะครับ <laughs> มื้อนี้ลูกค้าเอาสวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับฝันดีบ่
โอ้ย
เดี๋ยวรออาจารย์ก็ได้พี่น้องเด้อ มื้อนี้วันอาทิตย์ลูกค้าอาจารย์เพิ่นหลาย นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาฟังน้ำกันเดี๋ยวจะขอเวลาอาจารย์เพิ่นจะเข้า
จ้าสวัสดีจ้า
ขนออกตัวนี้ให้อาจารย์บวช
บวชเท่
เออ
ว่าจังสันเนาะบาด
เอาแม่มาลอตเตอรี่โอ้157นี่ว่าแม่ เอาเลขตัวนี้ดังอะเด้เมื่อกี้
เอาคือดังเลยฮะนี่
อยู่แผงเพิ่นก็ว่าเลขดังมาแล้ว
อ้าว
นะครับ
บาดถ้าออกตัวนี้ใจอาจารย์สิงห์บวช
แล้วก็
อ่า
ถึงสิบ่ถึงลอตเตอรี่คันถึง157นี่บวช
บวชเลย
7 มื้อ
อืม
บวชบายเลย 7มื้อ
คันเราสิบวชต่อไปกับเรื่องของเรานะ
ค่ะ
ถ้าบุญวาสนา
เอานะครับ
130
เดี๋ยวจัง
733
เบิ่งน้ำอาจารย์ จะเข้า
733 130 130
นะครับ มางวดนี้อาจารย์แต่ว่าแม่ว่าตัวนี้บ่แม่ถ้าออก3ตัวนี้บ่157หรือ751นี่บ่
เออ
ตัวตรง
ตัวตรงเลย
ตัวตรง157เลยบ่อาจารย์
ครับ ตัวกับตัวต้นแต่ว่าบ่ถึง
ต้องมาตัวตรง
อืมจะบวชเลยแม่นบ่ค่ะ
ว่าก็บวชได้เลย
โอ้
เอาขอเวลาอาจารย์เพิ่นจะเข้าเนาะพี่น้อง นะครับวันนี้ลูกค้าอาจารย์
แต่ว่าตัดผมมาหมด
เอาจะเข้าก่อนก็ได้อาจารย์บ่โดน นะครับ บ่ถึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปเบิ่งลอตเตอรี่มาแล้ว ก็เลยว่า
คนยังกินซื้อมาวันนี้
<laughs> วันอาทิตย์วันนี้ลูกค้าหลาย เอาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> มาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเบิ่งไว้ มัก นะครับบ่มักกับบ่เป็นหยังนะครับหาถูกใจให้กำลังใจกันนะครับ งวดวันที่1มีนาคม อาจารย์ ปิดพัดลมอาจารย์แป๊บนึงครับเสียง นะครับผม เอาให้อาจารย์ว่าให้ FC ฟังนะครับผม
วิ่งบน5กับ6ครับ
ครับ
หลักร้อย178
ครับ
ตัวตัดมา17
ครับ
50 58 56
56หรือ59อาจารย์
59
อ๋อ56 59ครับผมคือติดหาเลย
57 ที่5ครับ เพราะตัวเต็มที่หากับ6หลักสิบ
ครับหากับ6นี่มาหลักสิบ
ครับเมื่อกี้นี่9กับ0ล่าสุดมา4 9 6โล95
ครับ <laughs> เออ
เลขล่าง
ซื้อสามทำได้
เลขล่างกับ 03 63
อ่า
396 ตัวละ
อ่า
73 มัน
700
อื
ไป
ม
43
ครับผม
เอาวันนี้ก็
เอา
ตัวเด่นผมงวดนี่คือ57ครับ
ครับ
157 156 159
มักแล้วผมมักพี่เด้อาจารย์ หาเก้ามักตัวเก้าไหมแม่
แม่นมักเบิดแล้วล่ะอยู่หั่นน่ะเพราะว่ามันเข้าเด้
อ่า เอา ถามมา157ตรงๆจังไดอาจารย์จะบวชอีหลีติเดี๋ยวนี้
บวช บาบวชไปแล้วเนี่ยบวช
โอ้เออโอ
บวชอาทิตย์หนึ่ง
้ บาบวชอาทิตย์หนึ่ง
เพราะว่ามันเสียว 396นึงหั่น
อืม
ก็เลยขอเพิ่นว่า
ต้องออกตรงๆถ้าออกตรงๆ157นี่บาบวชเลย
บวชเลย
บวชให้เลย
โอ้ท่านผู้ชมถ้าออก
แต่ว่าถ้าออกตัวออกกลับบ่บวชเลย
บ่ต้องออกตัวตรง
เออ
157นี่บวชเลย
ๆเออ ออกตัวนี้บวชเลย
คันออก 751 ก็บ่บวชแล้วเนาะมันได้
ครับผม
อืม
กลับ
ค่ะอืม
บัดนี้วิ่งล่าง
ครับ
0กับ7ฟันไปที่0 มักเก็ตละ
ครับ
มักเก็ตกับ0นี่แหละครับ
ครับ
05 06 09 77 72วิ่ง0 กับ 7ฟันไปที่07เม็ดเดียวครับ
ครับ 72 ครับ 07เม็ดเดียว
บ่ต้องกลับ
อืม
บ่ต้องกลับ อืม บนนี่ฟันไปที่หาเจ็ดเม็ดเดียว
บน57ล่าง07
ครับวิ่งหาโอ้พี่น้อง
วิ่ง5
วิ่งหาวิ่งหกก็ได้
แสดงว่าอาจารย์มั่นใจคักงวดนี้
มั่นใจมั่นใจครับ
ถามาตรงๆ157บาบวช7มือได้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อาจารย์เพิ่นว่าบาบวช7วัน
โอ้คนขิ้งลูกเถอะเนาะบัดเนี่ย
เนาะครับท่านผู้ชม จะบ่ได้นำไป หาอยู่วัดบ่เนาะ
วัดนี่ละวัดเฮานี่ละ
เอา วัดเฮานี่บ่เออเราก็จะได้ไปหาอยู่พุ่นแหละ
เออ คันเรามีบุญบวชอีหลีคันเราสิบวชต่อเดียวเลขอยู่วัดให้ศาลาแล้วก็
อ่า อ่า อ่า
เออ
เรื่องของเรา
ครับ โอ
เออส้ละนะ
อืม
ศาลาอยากให้ศาลาแล้ววัด
อืม มาแม่เนาะอืม
สร้างศาลาใหญ่เด้บ่ได้
เอาจะ157บ่ต้องมาตรงๆเด้อท่านผู้ชมเด้ออาจารย์เพิ่นว่าถ้ามา571หรือ 715 นี่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ผิด
อ่า
บวช
มันต้องมาตรงๆอาจารย์ว่าเพราะว่าบาคือว่าบาตรง
คันบุญมีคันบุญมีได้บวชก็ให้ออก157
ๆอ่า
ค่ะ
อืม
เอาบุญบวชบุญบวชนี่เนาะแม่เนาะ
เออถ้าบุญ
อ่า
ค่ะ
บวชมี
ต้องออก157ตรงๆโอ
ครับ
เอา
้
จะได้บวชบ่นะอาจารย์
เอารุ่นวันที่หนึ่ง
อืม
รุ่นวันที่หนึ่งล่างเม็ดเดียวครับ
ครับ
07กัน77
คืออยู่แล้วเหลื่อมม่องๆวะ
ครับ อืม
คือยังคู่อยู่ดิ
56 57ลอง 56
ครับ อืม
ตัวหานี่ที่จับตัวมันเจอเด่น
ขาติดดับนะครับผม
เจอเด่น
ผมมักอยู่
เจอเด่น
เด่นชนดับบ่พ่อ
ผมมักนี่ผมพันมักนี่ไหมครับอาจารย์ผมมักหาเก่าตัวเก่าเด้ผมถ้าผมมักผมมักชุดนี้
เออ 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 เออ
นะพี่น้องนะอันนี้มักเด้อครับเบาเถามัก 159
เออก็สามตัวละมันบ่หลาย
เออ
อืม
ตัวเนาะ
159 ก็ตัดหางมันน้ำแน่
ครับ แมน 59
<laughs> เออผมมาถึงกันละงวดนี้เข้าแล้วละ
ถึเนาะ
เออเสียงกับฟันดีอยู่
เข้าแล้วละอืม
ครับผม
ท่านใดบ่ได้เบิ่งเสียใจเด้อพี่น้องเด้อ
เออเสียใจเลขบ่หลายคู่ครับ
เลขบ่หลายคู่เด้อ
บนนี้ก็
อ่า
57 56 59ตัวร่อง
ครับ อ่า
จบ
57 56 59
59
แต่ว่าเต็มชุดนี่มี50 58 59 57 56มาหาคู่แต่ว่าอาจารย์ให้เน้นที่57ตัวร่องคือ56กับ59อืม
ครับ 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 แต่ว่าหลักสิบคือหากับหกนี่แหละ
หลักสิบคือหากับ 6
ถ้าบ่มักตัวจับให้ก็เอาหกเสียบแทนก็ได้
ตัวนี้56มา6หาได้
ได้เพราะตัวนี้เป็นหลักสิบอยู่ครับ
อ่าฮะ ครับ6เป็นหลักสิบ
หาก็เป็นหลักสิบ
วิ่ง5หลักร้อยนะครับ 7 กับ 1 1 กับ 7 แต่ว่าอาจารย์จับตัวหนึ่งมาให้
ครับผม
157นะครับ156 159ถ้าออก157ตรงๆอาจารย์บาบวช7มือท่านผู้ชม
ครับผมเรื่องจริงเนี่ยนี่
นะครับ เรื่องอัน
<laughs> บ่ได้ออก
ค่ะ
นี้คือเรื่องจริง
มวนนี่
นะครับ
อืม
<laughs> ถ้าออกกราฟคือจบ
โอ้ถ้ามาตรงๆแท้ๆคันได้ไปขอต้องงวดกันได้ไปขออยู่วัดผลละพี่น้องบ้านนี่ รอว่า อาจารย์จะได้บวชบ่พี่น้อง <laughs>
แต่ว่าหาตามสูตรหลักมันติดดับ
แม่นอยู่ครับ
ดับมาส้นเด่นบัด
บาง ครับ
ผมก็เลยจับตัวดับมาเล่นเลย
เอาบางอาจารย์เขาจะว่าดับทั้งมีทั้งหนึ่งมีทั้งหามีทั้งเจ็ดดับบนดับหมดดับทุกตัวนี่
ดับ บน ครับแต่ว่ามันมาส้นเด่นผมบัดนี่
เอาพี่น้องนะแล้วแต่สูตร
ผมก็เลยตั้งใจจับเลย
แล้วแต่สูตรแต่ละอาจารย์พี่น้องเพิ่นจะว่า
แต่ว่าบ้านหอว่า ถ้าพลาดหาเจ็ดจะเปลี่ยนหาเก้าเลย
แม่นอาจารย์
<laughs>
ผมนี่ เชิงมันสัญจรไหมอาจารย์
เนาะแม่นอยู่มันบ่แน่นอนเด่นบ่
เก้าหาเขาจะเอาหาเก้ามาออกอีก
แม่นแม่นแม่นมันสิตลบหลังเนาะ
เป็นไปได้มันจะตลบหลังอีกนี่แหละท่านผู้ชม
ครับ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 
ถ้าบ่เบิ้ลนะอีกหนึ่งนี่สัญจรนี่เบิ้ล
ถ้าเบิ้ลครับผมมาเบิ้ลกับเก็ตเก็ต
นะพี่น้อง เบิ้ลกับ77มาอาจารย์
มันใจเก็ตแห้งเลยเด้
ถ้าเบิ้ลผมพันมั่นใจ55955ไปยังสัน้
โอ <laughs>
เอานะท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับผม
เอาแคปหน้าจอเลยครับ
ล่าง0กับ7นะครับเนาะ
ครับผม
06ไอ้05 06 09นะครับแล้วก็07นะครับ77แล้วก็27ครับอาจารย์เด่นที่07เม็ดเดียวตัวร่องคือ77นะครับตัวกันกับ05 06 09แล้วก็27ทำมา0กับ05นี่แล้วอาจารย์งวดเนี่ย
ครับผม ผมมาเข้าเราละ
ครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม
ครับ มันจะตัววง
นะครับเนาะเอาหาเป็นจังบุญอาจารย์เพิ่งก็จะได้บวชบา7มือ
ครับ
157ตรงๆได้ท่านผู้ชมเด้อจังรอ <laughs> เอาขอบคุณอาจารย์ครับผมขอบคุณ
ครับผมครับครับ
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณแม่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม น้องแม่เนาะเป็นจังบุญ <laughs> พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ